คนที่มีความสุขที่สุดในโลก คนที่มีความสุขที่สุดในโลกไม่ใช่คนที่ร่ำรวย คนที่มีความสุขที่สุดในโลกไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จ แต่คนที่มีความสุขที่สุดในโลกคือคนที่มีความสบายใจเท่านั้นเอง และความหมายของความสบายใจก็คือ หนึ่ง เต็มไปด้วยความเชื่อมั่น เชื่อว่าเรามีดี น่าคบหาและเราทำได้ สอง รู้จักตัวเอง ยอมรับในข้อบกพร่องของตัวเอง และพร้อมจะปรับปรุงเสมอ สาม ไม่ดื้อดึงถ้าวันวานเคยทำผิดพลาด ก็ยินยอมเปลี่ยนแปลงและรับฟังคนอื่น สี่ เห็นค่าของตัวเอง ไม่คิดว่าตัวเองไร้ค่า จึงมีความสุขในใจเสมอ ห้า เผชิญความทุกข์เมื่อรู้ตัวว่าทุกข์ ก็รีบหาทางหลุดพ้นไม่จมอยู่กับมัน หก กล้าหาญเสมอ กล้าเปลี่ยนแปลงและรับมือกับสิ่งแปลกใหม่หรือปัญหาต่างๆ เจ็ด มีความฝันเมื่อชีวิตมีจุดหมาย เราก็จะเดินไปบนถนนชีวิตอย่างมีความหวัง แปด มีน้ำใจเอื้ออาทรเมื่อเป็นผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนก็จะพบความสุขในใจเสมอ เก้า นับถือตัวเองไม่ดูถูกตัวเองด้วยการลดคุณค่าและทำในสิ่งที่เสื่อมเสียต่อตัวเอง สิบ เติมสีสันสร้างรอยยิ้มให้ชีวิตของตนเองและคนรอบข้าง ความสุขนั้นคือพอใจกับวิถีชีวิตของตัวเอง และวางแผนของตัวเองตามกำลังที่ตนเองทำได้ การได้รับวัตถุและความสำเร็จในหน้าที่การงานทำให้เราพึงพอใจและยกระดับฐานะเท่านั้น แต่เป็นการสร้างความสุขเพียงภายนอก และอาจไม่ได้อยู่กับเราอย่างมั่นคงถาวรตลอดไป เพราะคนเรานั้นย่อมมีความต้องการเพิ่มขึ้นเสมอไม่มีวันหยุดนิ่ง ความสุขที่แท้จริงเกิดจากภายในจิตใจของคนเรา ถ้าจิตใจของเราไม่ว่าง เต็มไปด้วยอารมณ์อันตรายต่างๆ ความสุขก็จะเกิดขึ้นได้ยากยิ่ง เพราะความสุขนั้นมักเกิดขึ้นท่ามกลางความสงบเสมอ ชีวิตของคนเรานั้นไม่ยืนยาวนัก เราสามารถหาความสุขให้ตัวเองได้ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องมุ่งหวังยามแก่เฒ่า แล้วค่อยอยู่อย่างสงบสุข อย่างที่หลายคนเชื่อกัน เชื่อเถอะ เราสามารถมีความสุขในโลกนี้ได้ ในตอนนี้ถ้าเราเริ่มจากตัวเราเอง จากสรรหามาให้สุข